Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine?
สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้วอร์มก็กลับมาในวิดีโอที่ชื่อหัวข้อเนี่ยอาจจะแปลกๆหน่อย นั่นก็คือสิ่งที่สาวๆควรมีนะคะ สาวๆคงสงสัยแล้วสิว่าอะไรที่สาวๆควรมีนะคะ แล้วคือสิ่งที่วอร์มกำลังจะพูดเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สาวๆควรมีอยู่ในตู้เสื้อผ้าของสาวๆนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะตอนเวลาที่แบบอยู่ในช่วง Spring Summer ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ สาวๆเนี่ยก็จะชอบแต่งตัวแบบว่ามีเผยผิวเล็กน้อยแบบว่าใส่ สายเดี่ยวหรือว่าใส่เกาะอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่สาวๆควรมีนะคะ อยู่ในถุงสีแดงอันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยววอร์มจะหยิบให้ดูว่ามันคืออะไร สิ่งที่สาวๆควรมีนะคะ นั่นก็คือซิลิโคน bra นั่นเองนะคะ คือตอนแรกเนี่ยวอร์มนึกว่ามันเป็นที่เสริมหน้าอกอะไรอย่างงี้ คือตอนที่เจอในพวกแบบว่าห้างสรรพสินค้าแล้วก็แบบว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไร แต่ว่าพอวอร์มมาได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง bra นะคะ อันจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันคือซิลิโคน bra นั่นเองนะคะ ซิลิโคน bra นะคะต่างจาก bra ธรรมดาตรงที่ว่าซิลิโคน bra เนี่ยมันจะติดกับผิวหนังไปเลยนะคะ แต่ว่าพวก bra ธรรมดานะคะ เราก็จะต้องเกี่ยวจากทางด้านหลังใช่ไหมซิลิโคน bra นะคะมันจะขึ้นอยู่กับความเหนียวของ bra โดยเฉพาะค่ะ bra ตัวนี้นะคะที่วอร์มพูดถึงนะคะ ได้มาจากบริษัท Silly B Intimates นะคะ ทางบริษัทเขาส่งมาให้วอร์มลอง คือเขาเห็นว่าวอร์มเนี่ยเป็นแฟชั่นบล็อกเกอร์นะคะ เขาก็เลยส่งมาให้ลอง แล้วก็อยากจะให้วอร์มแบบว่าลองดูว่ามัน work ไหมอะไรอย่างนี้ ทางบริษัทนะคะ เขาได้เคลมว่าซิลิโคน bra ของเขาเนี่ยแบบว่าเหนียวติดทนมากกว่าซิลิโคน bra ธรรมดาเนี่ย4เท่าเลยนะคะ ซิลิโคน bra ตัวนี้นะคะ เขาก็ยังบอกอีกว่ามันสามารถใช้ได้มากกว่า 20 ครั้งนะคะ การทำความสะอาดซิลิโคน bra นะคะ สาวๆก็แค่แบบล้างน้ำแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ มันก็ยังจะเหนียวติดทนอยู่เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ คือวอร์มเนี่ยลองใส่ซิลิโคน bra ตัวนี้ทั้งวันเลยนะคะ แล้ววอร์มก็ มีความรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติเหมือนไม่ได้แบบใส่ bra อะไรในตลอดทั้งวันนะคะ คือมันจะมีปัญหานิดนึงตอนที่วอร์มก้มลงอะไรอย่างนี้นะคะ คือตรงขอบๆเนี่ยมันอาจจะหลุดออกมาเล็กน้อย แต่ว่าพอวอร์มกลับขึ้นมายืนตรงอีกทีนะคะ มันก็อยู่ที่เดิมเลยค่ะ ไม่ได้ หลุด ข้อดีของซิลิโคน bra นะคะ ก็คือตอนเวลาที่วอร์มใส่สายเดี่ยวหรือว่าเกาะอกอะไรอย่างนี้ วอร์มก็ไม่ต้องแบบพะวงว่ามันมีสายเดี่ยวโผล่ออกมาแล้วมันจะทำให้ outfit ดูไม่สวยอะไรอย่างนี้นะคะ วอร์มก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่สาวๆเนี่ยควรมีในตู้เสื้อผ้าของสาวๆนั่นเองนะคะ ถ้าสาวๆชอบแบบว่าแต่งตัวโดยเฉพาะนะคะ สาวๆที่เป็นแบบ fashionista ก็ควรที่จะมีไว้สักอันนึงหรือว่า2อันอะไรอย่างนี้ค่ะ เผื่อไว้ ถ้าใครอยากจะเช็คซิลิโคน bra จาก Silly B นะคะ วอร์มก็ มีเว็บไซต์ให้นะคะ เว็บไซต์เนี่ยอยู่ใน description box ข้างล่างเลยนะคะ แล้ววอมก็มีส่วนลดให้สาวๆด้วยนะคะ ถ้าสาวๆอยากจะลองแบบว่าไปดูว่า silicon bra อันนี้มันโอเคหรือเปล่า แล้วก็มีสีให้เลือกอีกด้วยนะสำหรับคนผิวแทน แล้วก็คนผิวสีน้ำผึ้งอย่างวอม แล้วก็คนผิวสีแบบว่าขาวเลยนะคะ ก็มีค่ะ เอาละค่ะสาวๆ หวังว่าสาวๆ คงจะหายสงสัยกันว่าอะไรที่สาวๆ ควรมีนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้วอร์มด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะเมาส์มอยกับวอร์มเรื่องอื่นๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปเช็ค Facebook Fanpage ของวอร์มได้นะคะ warming1up beauty หรือว่าถ้าใครอยากจะไปดูรูปประจำวันของวอร์มนะคะ ก็เชิญได้ที่ warm1nonako นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะสาวๆ บ๊ายบาย ต้องไปเรียนแล้ว